คนเกษตรค่ะ วันนี้คนเกษตรได้มีเวลาและโอกาสมาถวายเพลค่ะ อยู่ที่วัดบ้านห้วยล้า ช่วงจังหวะที่รอพระไปทำธุรกิจไอ้ทำอะไร
นิมนต์
ทำ นิมนต์จ้าทำธุรกิจ <laughs> ทำกิจนิมนต์ที่ ต่างบ้านนะคะ พอดีมาเจอ ชาวบ้าน ผู้แก่ไทยบ้านห้วยล้าค่ะ ช่วยกันเตรียมงานกฐินค่ะ กฐิน ที่จะถึงนี้ในวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 เดือนสิงหาคมเอ้ยเดือนตุลาคมค่ะ ขอโทษที 2568 จ้ะ มาดูบรรยากาศนะจ๊ะ บรรยากาศในงานค่ะ คนเกษตรก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะทำโคม ผู้แก่ทำโคมไฟ เขาบอกทำโคมไฟ เป็นโคมเฉพาะของชาวพื้นล้านนาค่ะ
ถ่ายบรรยากาศ
เนี่ยค่ะ คนเกษตรเพิ่งทำไปได้เนี่ยค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จหรอกค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาไลฟ์ให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ ได้ชมค่ะบรรยากาศว่า กว่าจะเป็นงานกว่าจะเป็นรูปร่างของงานค่ะ จะต้องมีการเตรียมการ ค่ะเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้ว ดูบริเวณรอบๆวัดด้วย วัดห้วยล้าเราก็เคยได้มาไลฟ์สดครั้งหนึ่งกันแล้วนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะนั่นคือฝั่งทางนู้นคือทางเข้าวัดจ้ะ พิกัดที่ตั้งแปลงนะคะ วัดบ้านห้วยล้า ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่านค่ะ ค่ะข้างบนมีโคมไฟเอามาดูบรรยากาศของคน ผู้แก่
นี่ถ่ายดูโคมที่เขาทำไว้แล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องนฤมลคนเกษตรค่ะ วันนี้ได้มีเวลาได้โอกาสเข้ามาวัดมาถวายเพลงเจอ ผู้แก่ค่ะ มาเตรียมบุญค่ะ ทุกคนที่วัดบ้านห้วยล้าค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังทำโคมค่ะ โคมประทีปหรือโคมไฟหรือโคมยี่เป็งแล้วแต่เราจะเรียกขานกันค่ะ ทุกคนแขวนไว้ตามนี่ค่ะ แขวนไว้ตาม ประดิษฐ์ รอบๆโบสถ์สถาน ค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ พอดีว่ามาถวายเพลค่ะ
นั่นแล้วสีนี่
เจอ เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจ จากไม่เคยเห็นก็ได้เห็นค่ะ มาดู นะคะ ตรงนั้นทำเสร็จแล้วคนแก่เขาก็จะไปแขวนไว้ค่ะ เพื่อที่จะ ประดับ องค์ทรงเครื่องเป็นริ้วค่ะ ให้สวยงามเป็นการห่อโครงห่มโครงค่ะ มีทั้งแบบผ้า นี่ไง อันนี้แบบผ้า แล้วก็มีทั้งแบบเนี่ยค่ะ กระดาษสา กระดาษเขาเรียกกระดาษอะไรล่ะแม่ กระดาษ หนูก็ลืมละ กระดาษมันกระดาษที่ทำว่าวอ่ะ แล้วก็ประดับประดาด้วยดิ้นนะ ดิ้นลายแต่งสีค่ะ ตัดเองคนแก่ตัดเองนะคะ เนี่ย มาดูค่ะ มาดูบรรยากาศในการทำแอนนี่แม่ วันนี้ ที่สีเหลืองๆนี่ค่ะ นี่กำลังวัดค่ะ วัดขนาดความกว้างความยาวความสูง อันนี้ทำอะไรแม่หางมันบอกหรือตัว ไอ้ที่แม่วัดนี่ทำหางหรือว่าทำตัวโคม
ทำตัวก่อน
โอ้ทำตัวโคมเนี่ย ทำตัวโคมแล้วทำหางด้วยแบบผ้าค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมาค่ะ ได้จังหวะค่ะ วันนี้มาทำเพลง ถวายเพลงค่ะ ตอนนี้กำลังรอตุ๊เจ้าค่ะ รอตุ๊เจ้ารับกิจนิมนต์ที่ หมู่บ้านข้างเคียงเจ้า นี่แม่คนนี้เขาเก่งค่ะ นี่กำลังประดับผ้าค่ะ ทำผ้า โอ้ใช้นี่ด้วย ใช้แม็กเย็บจ้ะใช้แม็กเย็บแล้วทีนี้เราก็จะใช้ดิ้นเนาะเลื่อมๆปิดทับแม็กอีกทีหนึ่งโอ้โห มันไม่ง่ายๆนะคะ เมื่อกี้คนเกษตรก็ลองทำดูแล้วค่ะ ไหนๆไปไหนเนาะนี่กำลังกลิ้งไปทางนู้น <laughs> ก็เลยขี้ฝอยก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำต่อค่ะเนี่ยคนเกษตรทำไปแล้วค่ะ ส่วนหนึ่งเหลือแต่ผูกเหลี่ยมนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ผูกเหลี่ยมให้มันเป็นลวดแบบนี้ค่ะ เอาลวดเข้าแบบนี้ค่ะ ผูกยึดไว้ไปดูท่านอื่นๆเดี๋ยวจะเบื่อคนเกษตรซะก่อน เนี่ยสามารถตั้งได้เนอะ ตั้งได้เนอะนี่ตั้งได้แบบนี้เลย เนี่ยตอนนี้กำลังร้อย ผลงานของแม่ๆค่ะ ดูมีแต่ วัตถุโบราณกันทั้งนั้นเลยที่มาค่ะ สาวเหลือน้อยทั้งนั้นเลย แต่ผู้มีความสามารถค่ะ ใครว่างก็ลงมาเนาะ ลงมาร่วมด้วยช่วยกันขมักเขม้น ขมุกขมัว หายใจหน่อยนะ อย่าจ้องนะ <laughs> อย่าเกรงนักนะคะ ห้ามเกรงนะคะ เวลาปุไลฟ์สดค่ะม่วนๆค่ะ แม่ไม่ต้องเกรงค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเกรงค่ะ ให้หายใจด้วยเนอะ
นี่
เดี๋ยวทางนู้นก็กี่ฝอยกี่ฝอยให้ถ่ายบรรยากาศ เดี๋ยวค่อยถ่าย เออเนี่ย บรรยากาศท้องทุ่งนาเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาดูอีกทีนึงค่ะ เราชิวๆเบาๆค่ะ เห็นไหมคะ ตรงวัดบ้านห้วยล้านนี่เราจะมีวิถีอีกตัวหนึ่งก็คือเกษตรเหมือนกันค่ะ อิงนะว่าวิถีเชิงเกษตรค่ะ นี่ค่ะ นาสวยงามค่ะ ค่ะ นาสวยงามและภูเขาด้วย ภูเขาทางไปดอยสะกาดจ้า ตึ๊ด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 สูงที่สุดนะคะ เทือกเขาภูคา สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ นี่ค่ะ นาสวยๆค่ะ ไม่มีหญ้าเลยค่ะ คลองน้ำส่งน้ำเลี้ยงค่ะ มาจากนู่นค่ะไล่ๆๆๆไปตามขอบถนนค่ะ ฝายเราอยู่นู่นค่ะ ฝายน้ำปัว เป็นน้ำเส้นเลือดใหญ่ค่ะ ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตคนเกษตรจ้ะ อ้าว ตัดมาทางนี้บ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ เออ เดี๋ยวจะเบื่อ มาดูวิถีอีกตัวหนึ่งก็คือความสามัคคีของไทบ้านเฮาจ้ะ ตอนนี้รอตุ๊เจ้าค่ะ นี่ค่ะ ดูผ้าเหลืองไปก่อน ความศรัทธามันอยู่ที่ใจค่ะ ทำไปเถอะ ขอให้มีความสุข เราทำไป เราไม่ได้หวังผลค่ะ ผลที่ได้ก็คือความสบายอกสบายใจ ที่นี่ เนี่ย แม่กำลังทำอะไรจ๊ะ ทำหาง เออ ทำหางโคมประทีป โคมยี่เป็ง โคมยี่เป็ง หรืออะหยังก่อที่ว่าอะไรนะ ในงานกฐินที่นอกจากนี้โคมไฟ เออ แม่พูดว่าโคมไฟ แต่คนเกษตรเสริมอีก โคมยี่เป็งก็ได้ค่ะ เป็นโคมของชาวเมืองล้านนาค่ะ เนี่ยทำหางแบบไหนจ๊ะ นี่ตัดออกมาแบบนี้แหละค่ะ ประณีต ประณีต เนี่ยหางสวย แล้วก็ตัวด้วย เขาจะหนีบเป็นตัวเป็นตัวค่ะ โอ้ ไม่ต้องมีคำว่าหลงกันหลงชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ออกมาผลสำเร็จของงานแต่แอนแบบนี้ค่ะ ดู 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 เป็นผ้านั้นด้วย เป็นผ้าไทยก็มี แล้วประดับประดาด้วยดิ้นเงินดิ้นทอง ไอเขาเรียกว่าแผ่นอะไรเนาะ นี่แผ่นตรงไหน
นี่อันเดียวเนี่ย
อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ตรงนั้นอันเลื่อมๆนะคะเป็นรอยหยักๆแม่อันนั้นก็ตัดเองหรือซื้อสำเร็จจ๊ะ
เนี่ย ปุ่นอันนั้นปุ่นมันตัดต่อ
ตัดเองเหรอ ป้าดฝีมือจังเลยริ้วเล็กๆค่ะ ดูซิตามีแต่สาวเรือนน้อยทั้งนั้นเลย แต่คนสาวเรือนซ้ำน้อยทั้งนั้นเลย ยังมองเห็นอยู่อันเล็กๆนะ หัวยังไม่งอกเห็นไหมคะ ยังขาว
ยังขาวโพลนอยู่เลย
โอ้ไม่งอกเลย ไม่งอกเลย
ขาวโพลน
ขาวโพลน ไม่งอกเลย
ผมเป็นดอกเราแล้ว
ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศ ได้มาทั้งที เก็บบรรยากาศมาฝากยามช่วงเพลนเพลนค่ะ เพลนเพลนคลายเหงากันค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมงานบุญกฐินค่ะ ที่จะถึงในวันที่ 10-12 เดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ที่วัดบ้านห้วยล้าค่ะ อำเภอปัว จังหวัดน่านค่ะ อ๋อ นึก โอ้ ธกส. นึกว่ารถมาส่งพระ ทำไปเราก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยเราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ เลือดต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำบ้างค่ะ ไม่งั้นก็จะฉี่ออกมาเป็นสีแดงๆค่ะ อ๋อ ตัดหญ้า สวยเนี่ย คันไทนาน่ะ สวยสวย เนี่ย ทีนี้เราก็มัดตามเหลี่ยมค่ะ ที่นี่มี8เหลี่ยมค่ะ เขาบอกเหลี่ยมจัด มี8เหลี่ยม ใช้ลวดค่ะ ประหยัดงบจ้ะ ประหยัดงบ ฝั่งโน้นก็ หักค่ะ หักมุม วัสดุที่ใช้ในตอนนี้เราเรียกอันนี้ว่าอะไรนะแม่ อันนี้เราเรียกว่าอะไร
ตอก
ตอกค่ะ ตอกมัดข้าว เราใช้ตอกค่ะ เห็นไหม นอกจากมัดข้าวแล้วยังมาทำ สิ่งประดิษฐ์โคมไฟอันสวยงามค่ะ
ไฟ
ให้คนได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันค่ะ <laughs> ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> หายใจหน่อยนะจ๊ะแม่ หายใจหน่อยไม่ต้องเกรงค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ที่เป็น นี่ฝีมือ กระดาษเราก็มีกระดาษที่มันทำว่าวเนาะอยู่มุมนู้น กระดาษที่ทำว่าวอยู่มุมนู้น ก็สงสัยจะแม่คนนี้แหละนี่ตัดใช่ไหมแม่ กระดาษแม่ก็ทำใช่ไหมสร้างแบบ ทำคนเดียวน่ะ เห็นไหม ก็คือสิ่งห่อหุ้ม ห่อหุ้มข้างนอกที่สวยงามเนี่ย เป็นคุณแม่ท่านนี้ท่านเดียว มีใครมาสืบบ้างเนาะฝีมือนี่ มีอยู่ โอ้ น้องสาวแม่ ไม่ได้มาช่วย โอ้ดีดีดีค่ะ ทีนี้ตัดสวยตัดตรงเป๊ะ ถ้าคนตกแต่งแบบนี้นะทำไม่สวย แล้วขึ้นรูปไม่ตรง มันก็ไม่งาม เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เคลื่อนไหวด้วยฟันเฟืองค่ะ เห็นไหม เป็นช่างออกแบบ ช่างตัด ช่างเย็บ ช่างเขาเถอะ <laughs> เนิน เนินช่างขึ้นรูปเนินทางนู้นค่ะ ถ้าหากไม่ตรง อันไหนแม่
มันจะว่าเนาะ ถ่ายรูปนี่บ่หันคนงามจักคน
<laughs> เหรอ เอ้ยบ่มีคนงามจักคนแม่นบ่โอ้ยไม่อยากดูแล้วแม่นบ่ อีสานกับคนเหนือมาอยู่ด้วยกันนั่นเนี่ย คนเกษตรเป็นคนอีสานจะกำลังพูดคำเมือง กำลังจะหัดค่ะ
คนกัมพูชา
<laughs> ก็งาม สมัย
งามเหรือคนกัมพูชาหน่อยเนาะ
<laughs> สมัยก่อนงามเนาะ พอมีลูกนี่เองทำให้เสียความงามไปหมดเลย
เดี๋ยวนี้มันเข้าแล้วเนาะ
โอ้อดีตสาวลำวง นู่นขึ้นรูป แผนก พี่เจือนะแผนกหยังนะแผนกตัดลวด
ตัดลวดจ้า
เออตัดลวดก็พอดีเหมาะนะในเวลามัดนะ
อันนี้ทำลายนะนี่นะ
ทำละเออทำลายเหรอ
ใช่แผนกตัดแผนกทำลาย
<laughs>
ทำลายแถวบ้านนู่น พรุ่งนี้ไม่ได้ทำอะไรก็จำเป็น
เนาะอันนั้นวัดค่ะ วัดมันจะมีวงเล็กกับวงใหญ่ค่ะ
มาอยู่
ที่นี่เก่งเก่งค่ะ
วัด
จากที่
ที่คู่อาตายหมด
เออขี้คู่เบลเลอร์
เอา
เอาขี้ตูนกา
มันมาขังละ
เอาอันนั้นตูนกา
เนี่ยถือเนี่ย
พอดีใส่ด้วยไปใส่
แม่ เดี๋ยวผมไปดูอ่ะ ไปแหละกะ
เสร็จแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ติดให้เป็นองค์กฐินค่ะ
ไปคนลูกอยู่บ้านมีไปแอวหา
ของวัดบ้านห้วยล้าอำเภอปัวจังหวัดน่านกันค่ะทุกคน เตรียมไว้กว่าจะถึงวันก็เหลืออีกประมาณ วันนี้วันที่20วันที่อีก 10กว่าวันค่ะทุกคนเนี่ยเพราะว่างานกฐิน
ยังกับเอายังกับเนี่ย
วัน เดือนนี้เดือนอะไรคุณพี่สิงหากันยาตุลาโอ้อีก 2 เดือนกว่าๆค่ะ
เนี่ยแล้วเนี่ย แต่ว่า แต่ก่อนเป็นได้ เดี๋ยวนี้เปิดว่ามันไปอันนี้ว่าถูกต้องไปจดทะเบียนสมรส
เดือนตุลาค่ะทุกคนวันที่10 ถึง 12เดือนตุลา
เนี่ยอยู่
2568ค่ะ
ก่อนต่อยาฮือได้เนี่ย
หลังออกพรรษาค่ะทุกคนกฐินมันต้องหลัง
จะได้บัตรติดต่อนั่นอัน
ค่ะ
เปิดบอกไอ้เมื่อ
ส่วนด้านนอกค่ะ ด้านนอกเดินมาเล่นชมวิวด้านนอกด้วยเผื่อเบื่อข้างในค่ะทุกคน
เนี่ยแล้วต่อยาฮือ
ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่แวะเวียนเข้ามารับชมค่ะ ครั้งหนึ่งคนเกษตรเคย พามาชมตอนนี้ก็จะมีวิถีชาวบ้านค่ะกำลังตัดหญ้าตามขอบนะคะ คันแทนาจ้ะ คันแทนาของตนเองตรงนี้เป็นนาหวาน ส่วนทางนู้น ข้ามฝายไปในน้อยไอ้คลองไปหน่อยนึงเนี่ยที่เห็นนี่ค่ะบริเวณเนี่ยจะเป็นนาดำค่ะดำ ที่นี่บางทีก็สังเกตดูว่าเอ้ยดำทำไมตรงเขาก็ดำคนนะใช้มือคนนี่แหละดำมือคนดำดำดำเอาระยะของตัวเอง แต่ละคนแต่ละคนพอทำออกมาแล้วเนี่ยเป็นเส้นตรงตรงจริงๆสวยค่ะช่วงแรกๆ ที่ข้าวยังไม่แตกกอใบยังไม่แผ่แบบนี้น่ะเห็นเป็นริ้วสวยแต่ถ้าลงไปดูข้างล่างก็จะเรียงกันค่ะ เวลา กำจัดหญ้าก็ง่ายหรือข้าวตายเราก็เดินเข้าไปซ่อมแซมข้าวได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะนี่ค่ะบริบทข้างหลังวัดค่ะข้างๆวัด ค่ะ วิวสวยค่ะ สูงๆนั่นคือเทือกเขาภูคา ไล่มาค่ะ ทางโน้นขึ้นไปทางเขาดอยสกาดค่ะ นู่นนาคนเกษตรอยู่ทางนู้นค่ะ ลักษณะเหมือนเป็นเขาขั้นบันไดลงมาค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทอะไรนะคุณพี่ตรงนี้นะ บ้านนอกคอกนาเนาะ บ้านนอกคอกนา ก็มี สวยค่ะ ถนนหนทางก็สวย จัดระเบียบออกมาได้สวยมากเลย ค่ะ ท่านใดได้มาเยือนมาชมแล้ว พูดคำได้คำเดียวเหมือนกับคนเกษตรค่ะหลงไหลจริงๆค่ะน่าชมน่ายนค่ะ ถนนสวยมากเลยวิวก็สวยภูเขาก็สวย ขอบคุณนะคะกำลังใจมา1ไลค์แล้วค่ะ ขอบคุณจริงๆที่ให้กำลังใจคนเกษตรค่ะ วันนี้คนเกษตรจุดประสงค์ก็คือ มาทำบุญค่ะทำเพลนถวายเพลน ด้วย หมูปิ้งที่คนเกษตรขายอยู่ตรงริมทางนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดเข้าไปดูคนเกษตรไลฟ์ก็จะเห็นคนเกษตรมานั่งไลฟ์ขาย หมูปิ้งบ้าง ขาย เกี๊ยวบ้างขาย อะไรนะเฟรนช์ฟรายไก่เส้นให้เด็กๆบ้างค่ะให้คนแก่บ้างอย่างเงี้ย ก็จะเห็นตอนนี้กำลังรอตู้เจ้าค่ะมาถวายเพลน ช่วงเข้าพรรษาขอบพระคุณนะคะกำลังใจมาอีกแล้วได้2ไลค์2กำลังใจกับเพื่อนๆที่อยู่ร่วมช่องร่วม อุดมการณ์ด้วยกัน8ท่านค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ มากับสามีนะคะคุณสามีค่ะตอนนี้คุณสามีก็ ทำงานรับราชการเกษียณอายุราชการค่ะรับราชการตำรวจเกษียณอายุราชการแล้ว ห่างบ้านมาตั้ง7 ปี40 ปีค่ะ ก็เลยขอมากลับ มาอยู่ที่บ้านห้วยล้าอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ ทีนี้คนเกษตรก็เลยลาออกจากงานติดตามสามีมาค่ะมาเป็นแม่บ้านค่ะ มาเลี้ยงลูกนำเอาลูกสาวมาเรียนอยู่ที่นี่ด้วยเข้าม.1 ค่ะ ลูกสาว ตอนนี้กำลังไปเรียนวันนี้มาก็เลยมาเจอบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่จ้ะ แวบมาทางนี้บ้างท่านใดเผื่อบางท่านยังไม่เห็นค่ะชมวิวบ้านเราค่ะหลังวัดค่ะ หลังวัดบ้านห้วยล้าสวยสวยจ้ะทุกคน ก็ทีนี้ที่นี่นะ สินค้าพวกการเกษตรเนี่ยนะคะเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ขายโดยเฉพาะกล้วยคนเกษตรมีกล้วย ถ้าไม่ใช่จังหวะที่ช่วงหน้าร้อน กล้วยคนเกษตรหน้าฝนเนี่ยทุกคนมีทุกบ้านค่ะทุกคน ถนอมอาหารก็แล้วทำอะไรก็แล้วคนเกษตรก็มาทำน้ำหมักค่ะเอาไปลงไหนเอาไปลงใส่ในบ่อปูบ่อปลานาข้าวค่ะบำบัด ทีนี้หน้าแล้งคนเกษตรก็ทำกล้วยตากไว้กินในหน้าฝนก็โอ้สุดยอดกินกับกาแฟ ไปขายที่ไหนนะทุกคนเอ้ยหวีใหญ่มาเอิบมาอาบเนี่ยหวีละ5 บาทเขาก็ยังเมินค่ะทุกคนอย่า <coughs> ที่นี่ขอกันกินค่ะเหมือนคนเกษตรเนี่ยตอนนี้ลำไยไม่เป็นราคา <coughs> บ้านใคร ตอนนี้เหลืออีเหลืองค่ะ อีเหลืองกับชมพูส่วนอีดอค่อยๆปล่อยให้มันร่วงทิ้งค่ะ <coughs> พอได้ว่าใครไม่มีมาเอาไปกินจ้ะมีเงาะด้วย
เหมือนห้องก็บ้ามือบอก
หน้าตาคนเกษตรก็ประมาณนี้ค่ะมาวัดค่ะ มีเงาะด้วยค่ะทุกคน เงาะก็ใครมาก็แบ่งปันกันไปกินค่ะไม่ค่อยได้ขายกันค่ะทุกคนตอนนี้มีทุกบ้านออกพร้อมกันเขาซื้อขายกันกิโลละ <coughs> มีเงาะปีนี้กิโลละ18-19 บาทนะสูงกว่าลำไยค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชม <coughs> I love you <coughs> สบายดีกันนะคะทุกคนสวยๆค่ะวิวสวย <coughs> ตื่นแต่เช้าวันนี้ตี 4มาขายหมูปิ้งค่ะขายหมดแล้ว <coughs> วันนี้ก็เลยนำส่วนหนึ่งมาถวายพระด้วยถวายเพล <coughs> มาดูบรรยากาศข้างในค่ะ
ล่างถ้วยตั้งแต่6 โมงเก้าถึง8 โมง 9 ถึง 8 โมงถ้าจะล่างทำน้ำมันเราตรงนี้เนี่ยยังฟ้าจะไหลไปบ้านละบ้านพนม
<coughs>
ตัดผักบุ้ง บดีแล้วแต่ผักบุ้งมันจะท่องใจไหมใจมีดอกบาทตัวอีก ใส่ก๋วยเตี๋ยว
พี่เจียไปไหนผักบุ้งนะ
ผักบุ้งไม่มีตอนนี้ไม่มี มีแต่ร้านค้ามีเยอะ แต่นี่แม่น้ำไม่มีหรอก
รบกวนเอาน้ำให้กูหน่อย มาไม่แย่งกินนะ เดี๋ยวเอานี้ก่อนได้กูจะยกมาคืนให้
ยังมี
กินเลยค่ะกินเลย น้ำเยอะแยะ
ก่อน
เป็นไอ
เดี๋ยวกันกันยัง
เนี่ย บอก เดี๋ยวกูมาทำงานของกูเอง จะได้โชว์ความสามารถยังไม่แล้วเสร็จ
เอาไม่ต้องให้ขอเนาะ
เจ๊
เอาก่อนสั้นล้ำสั้นเบาเนาะแบบนี้แหละเนาะ
ไม่ ลวดใส่ปาก เดี๋ยว
สิปะ
ใส่ปาก
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
ลวดขวางของเส้นน่ะเอาลวดใส่ปากเรียบร้อยม้วนลงยัดนั่น
แต่ลูกปลานี่
มาต่อค่ะ <coughs> เนี่ย ตัดเสร็จแล้วก็จะหนีบเป็นตัวเป็นตัวไว้ค่ะ โคมจะต้องการสีอะไรก็หนีบเป็นตัวตัวนู่นค่ะ ที่แล้วเสร็จแล้วเตรียมแขวนไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเหมือนลักษณะนี้ค่ะ แขวนระยงระยะไว้โอ้สวยๆค่ะ แค่วัสดุ <coughs> วัสดุมีแค่ตอกค่ะ ตอกมัดข้าวนี่แหละค่ะ ไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ทำเป็นตอกยังไง เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ <coughs> แต่มาทำโครง โคมให้สวยๆ งามๆได้
ต่าง
<coughs> เนี่ยกำลังจะขึ้น
ๆแต่ตาไม่
ไม่ หาเรื่องเขาจัก
คนโน้น ป้าคนโน้นเขาทำโครงค่ะ
ได้ 800
ทำโครงเป็นคนหักเป็นขึ้นคนขึ้นรูปโครง เป็นเส้นแบบนี้มา
แต่เหมือนยายกินว่า
แม่หยิบมาหน่อย <coughs> เนี่ยเป็นเส้นตอกแล้วหัก
มึงยากตั้งแต่ บอกไปตามนั่น
ให้เป็นเหลี่ยมมันจะมี ความกว้าง <coughs> ความกว้างความใหญ่ต่างกันค่ะ มันจะเป็นวงในกับวงนอก
ไปแถวแนะนำแม่ไปขอที่อบต ไปขอที่พนม
แล้วเราก็มาประกบตามเหลี่ยมเข้าแล้วมัดค่ะ
ไอ้มุมไอ้ม้วนบอกไปขอ
มัดให้ตรงเหลี่ยมค่ะ
อบตกะ
หัก
เอาไปก็ได้แต่โรงพยาบาลเนี่ย
ตรงที่เขาหักไว้อย่างเงี้ยนะ
ไปหาพนม
มันคือแล้ว
หักไว้อย่างเงี้ยให้ตรงเหลี่ยมๆกัน
ว่าโอ้แม่ ผม
ถ้าเหลี่ยมเหลี่ยมกันมันก็จะทำให้โคมเราเบี้ยว
ให้ยังให้ไม่ได้นะให้แม่พา ยายขินไปที่โรงพยาบาลนะ
ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ คนเกษตรทำไปแล้ว
ขอที่หมอโรงพยาบาลนี่หมอรักษานั่น
ยังไม่แล้วเสร็จเลยวันนี้ก็เคยขอไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูกันบ้าง
วันนั้นมาใจตั้งก้อนหมดกันมาใจตั้งหา ไปหรือยังอ่ะพายายขินไปหาหมอโรงพยาบาลหรือยัง ไปมาแล้วเจ้า
หมอว่ายังไง
ได้ ไหม ได้แต่ นั่นแหละผมว่าล่ะผมยังให้ไม่ได้เลย
ปันไปมากี่รอบ
ไปเอาแม่ให้
ยังมาได้
นั่นต้องก็นั่นมาทำ
นี่คือการมัดเข้ารูปเข้าเหลี่ยม
ขอปัวไปได้
นี่เหรอ
มาขอปัวไปได้ไปขออัน
โอ้
กรุงเทพ กรุงเทพนะ
<coughs> ใช้ลวดมัดนี่หนึ่ง
แม่ก็ไปขอว่าไป
มันประหยัดดีแต่ถ้าใคร
ขอแถวหมออันไงก็หมอที่วัดความ
มีทุนหน่อยใช้กาวค่ะกาวติดง่ายดี
ดันแหละ เนาะอะไรอย่างนั้น
กดแป๊ดกดแป๊ด
หมอเสื้อประวัติ
แป๊บเดียวกาวร้อนกาวเย็นกาวอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
หมอจักรวัฒน์น่ะ
แต่ที่นี่ประหยัดดีเขาบอก
หมอจักรวัฒน์นี่ว่าโอ้ยาย
กว่าจะได้
มาได้นะ ถ้าเธอได้เธอวัดผมอย่างนี้โอ้
ห ลายหลายร้อยตัวเนี่ยมันจะได้เสียตังค์เยอะก็เลยใช้ลวดแทน
หมอนั่นว่านะ แม่ก็ไปขอไปไหวแหละ
มัดแต่ขึ้นแบบนี้เลยเนี่ย
ขอหมอ รักษาในห้องหมดอะหมอรักษาตา
<coughs> พอมัดเสร็จแล้ว
ขอหมอที่รักษาเขานี่หมอจักรวัฒน์ไปขอปัญญา
ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ ได้แบบนี้ ทีนี้ก็มา ต่อไปก็ แผนกใส่เสื้อผ้าค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่อง ส่วนตรงนี้ ไว้เป็น ที่แขวนค่ะ ทำเป็นที่